สวัสดีค่ะปอสวนเพียงปันค่ะ วันนี้จะพามาชำตุ้มตอนไผ่ซางหม่นนะคะสำหรับตุ้มตอนที่มีรากแบบนี้แล้วเนี่ยโดยปกตินะคะ เราจะยังไม่เอาไปลงดินเนาะจะทำการเพาะก่อนนะคะ เพื่อให้รากเขาเดินดีแล้วมั่นใจว่าถ้าเกิดเราเอาลงดินเนี่ยค่ะเขาจะแข็งแรงพอนะคะ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมวันนี้ก็คือเป็นดินเพาะนะคะ หรืออาจจะใช้เป็นขี้เถ้าแกลบ ก็ได้นะคะ แต่วันนี้ปอมีดินเพาะเนาะก็เลยจะใช้ดินเพาะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีถุงดำนะคะ ขนาด 5x11 เราก็จะเตรียมเพาะเขาไว้นะคะ ให้รากเขางอกเต็มที่แล้วเนี่ย น่าจะใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือนค่ะ ก็จะได้ ซางหม่นที่มีรากเต็มถุง แล้วก็พร้อมนำไปลงปลูกได้เลยค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์แล้วเนี่ย เราก็จะทำการแกะตุ้มตอนค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้รากเนี่ยมันกระทบกระเทือนมากนักนะคะ ก็ค่อยๆแกะออกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็รากเนี่ยมันจะชอบไปติดมากๆอยู่ตรงจุกด้านบนที่เรามัดเชือกไว้นะคะ ก็อาจจะทำการตัดเชือกแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เราก็จะได้ตุ้มตอนที่ ไม่แตกออกจากกันนะคะ แล้วก็มีรากที่ไม่ได้กระทบกระเทือนมากนักนะคะ สามารถที่จะเอาลงถุงเพาะชำได้เลยค่ะ นี่นะคะ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็รากนะคะ จะให้มีสีน้ำตาลก่อนเนาะถึงจะตัดลงมาจากต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวๆเนี่ยยังไม่ตัดลงมาจากต้นไผ่นะคะ ให้เป็นรากสีน้ำตาลก่อน ต่อมาก็จะมาเอาดินนะคะ ใส่ลงไปในถุงนะคะ หลังจากใส่ไปวัดระดับแล้วเนี่ยว่าพอดีคือใส่ประมาณไม่เกินเศษ1/3นะคะ แล้วก็ปอจะทำเป็น หลุมบอมๆไว้เนาะ ก็คือเป็นโพรงๆไว้นะคะ เพื่อเอาตุ้มตอนเนี่ยวางลงไป แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาดินนะคะ เติมเข้าไปนะคะ เติมเข้าไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ค่อยๆกด รอบๆของถุงเพาะชำเราค่ะ ระหว่างที่ค่อยๆเติมไปเนี่ยค่ะ มือนึงเราก็จับไว้เนาะ ให้เขาอยู่ตรงลำต้นเนี่ย ตั้งอยู่ตรงกลางของถุงนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเติมดินไปด้วยสำหรับไผ่ซางหม่นเนี่ยเหมาะกับใครนะคะ ไผ่ซางหม่นเหมาะกับผู้ที่ มีเวลาในการปลูกน้อยเนาะ แล้วต้องการใช้ประโยชน์ของเขานะคะ อาจจะต้องการที่จะมีหน่อไว้กินนะคะ เพราะว่าหน่อไผ่ซางหม่นเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ต้มเพียงน้ำเดียวเท่านั้น หรือมีความใฝ่ฝันว่า เราจะสามารถเอาลำนะคะมาทำอุปกรณ์ ทางการเกษตรได้เอง เช่นด้ามจอบด้ามขวาน หรือเป็นราวตากผ้า หรือเอาไว้ใช้เป็น ค้างผักนะคะ ผักที่เลื้อยขึ้นไปนะคะ อันนั้นก็เอาไว้ใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนกับสวนของปอเองเนี่ย ความตั้งใจที่จะปลูกไผ่ซางหม่นนะคะ ก็คือไว้กันลม ไว้ใช้ลำเขานะคะ แล้วก็มีหน่อไว้กินได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะตรงวัตถุประสงค์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะปลูก นอกจากนี้ก็เหมาะกับมือใหม่ด้วยค่ะ ที่ปลูกต้นไม้ไม่ค่อยเก่งปลูกอะไรก็ตายนะคะ ปลูกไผ่เนี่ยรับรองได้รอดแน่นอนค่ะ ยิ่งเราเพาะชำให้รากเขาเต็มถุงนะคะ เขาแข็งแรงดีแล้วเอาลงปลูกเนี่ยง่ายมากเลยค่ะ โอกาสรอดเนี่ยสูงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องดูแลมากด้วยเนี่ยพอเราใส่ดินเต็มถุงเรียบร้อยแล้ว เราก็มาวางในที่ร่มลำไรแล้วก็รดน้ำค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนมือใหม่นะคะ ที่ไม่เคยปลูกต้นไม้แล้วอยากจะลองปลูกไผ่นะคะ และเพื่อนๆที่ต้องการมีไผ่ไว้ในสวน เพื่อให้เขาโตแล้วเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ข้างหน้านะคะ สามารถ โทรมาพูดคุยสอบถามกับสวนเพียงปันได้ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ